ทริปขึ้นเขาคิชฌกูฏ จากวัดพวงขึ้นสู่ยอดเขาตามฉบับสายมู ขึ้นไปชมแสงเช้า ทำบุญด้วยแผ่นทอง เดินกันต่อจนถึงจุดรอยพระพุทธบาท และไปสิ้นสุดทางแสวงบุญที่ผ้าแดง กับที่นี่ ทริปขึ้นเขาคิชฌกูฏ จันทบุรี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นเขาคิชฌกูฏกันเพื่อไปแสวงบุญนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาตีสี่สี่สิบ เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นรถเพื่อที่จะไปขึ้นเขาตรงนู้น นู่น เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรกันนะคะ บัตรก็คือคนละสองร้อยทั้งไปทั้งกลับ สองคนค่ะ ที่ได้บัตรมาแล้ว
เบอร์สิบหกเลยครับ
เบอร์สิบหกอ่า เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันนะคะ คันที่เราขึ้นคือคันที่สิบหก
ไม่ครับเธอเธออยู่เธออยู่ข้างหน้าฉันก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเพราะเธอบางนิดเดียว
อีกสองคนนอน
สองคน
ขอบคุณค่ะ ได้
เออนะนะครับมามาร่วมกันเออวันนี้วันพระมาถวายข้าวพระกันหน่อยไม่มากไม่น้อยเอาสักหนึ่งร้อยนี่แหละ
ถึงแล้ว อ๋อยังอยู่
เอาขึ้นไปถวายหลวงปู่ด้านบนหน่อยค่ะ
มีทั้งหมดสิบสาม เราต้องขึ้นให้ไปถึงผ้าแดงเพื่อไปขอพรแล้วก็ไปแก้บนที่ผ้าแดงกันนะคะ
เออนะสุขภาพเราจะได้แข็งแรงแข็งแกร่งเหมือนหินและทราย
หนาวมาก
หรือท่านใดมีความประสงค์อยากจะถวายปูนซีเมนต์
ตอนนี้หนาวมาก เดินเดิน
ต่อไปพร้อมๆกันนะครับมา อาจารย์อาจารย์ติพยามะมะอิติโสนะโมพุทธายะสมันโตสมันโตโสระพุทธ
ชุ่มฉ่ำ เหนื่อยมาก เหนื่อย ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย เขาห้ามพูดว่าเหนื่อย เราจะไม่เหนื่อย เราจะไม่เหนื่อย ไป ไปกัน ไปกัน เหนื่อยนะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณ ตีห้าแหละ แต่ว่ายังมืดอยู่เลย ตอนนี้ก็มาพักที่เนินเมตตานะคะ ก็จะมีจุด ให้ทำบุญ เอาเงินไปห้อยตรงนู้น แล้วก็ มีร้านสวัสดิการด้วย ขายน้ำ ขายขนม เอาไว้กินระหว่างทาง
จงพลันสำเร็จแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน
ใครบอก
อาจจะแลกเหรียญเปลี่ยนสตางค์นะช่วงนี้ก็จัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่เนาะ
แม่กินน้ำอะไรไหม
ลำดับที่สามสิบสอง
มันยี่นะสองคนเขาเวลาเดียวกันเปล่า
เดินขึ้นมาก่อน มาพักเหนื่อยกันซะก่อนเนาะยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ดื่มน้ำร้อนน้ำชา
อันนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เป็นรอยพระพุทธบาทอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสักการะกันนะคะ ตอนนี้ เหนื่อยมาก ดูตากล้องยิ้ม ต้องเห็นตากล้องยิ้มก่อน อากาศตอนนี้ก็เย็นสบายมาก
อยู่บนยอดขุนเขาแห่งนี้นะครับแล้วก็
ไม่ร้อนเลยแต่ว่าเหนื่อย
ในส่วนของ
ถึงแล้วรอยพระพุทธบาท
ทาง อายุมากสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะครับตรงนี้ก็ถือว่าท่านเป็นโรคโควิดโรคไซไปดาจึงมอบหมายให้ศิษย์ของท่านนะครับหลวงพ่อ
หกโมง สายมู
ซึ่งเป็นพระ
เดี๋ยวเราจะไปสักการะรอยพุทธบาทกันตรง
สงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับวันนี้
ตรงโน้นนะคะ
ท่านมีเมตตาทำออกมาให้ผ่านต้อนรับ
แต่ว่าคนเยอะมากตอนแรก เดินมาตรงทางเท้ามันไม่ค่อยมีคนเลย
กับทุกคนทุกท่าน นะครับในวันนี้จึงถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นมงคลกุศลก็นะครับชื่นจิตชื่นใจกับคณะศรัทธาทั่วประเทศไทยเพราะว่าบางที
แต่ว่าพอขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วคนเยอะมากเดี๋ยวเราจะ ไปทำบุญกัน
อิมัง
อิมัง
พุทธปาตัง
โพธาปาทัง
สัจจะ
สัจจะ
คาละเวนะ
คาระเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นามามิหัง
ทุติยัมปิ
ทุติยามปิ
อิมัง
อิมัง
พุทธปาตัง
โพธาปานัง
สัจจะ
สัจจะ
คาละเวนะ
คาระเว นะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นามามิหัง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
แด่รอยพระพุทธบาท
แด่รอยพระพุทธบาท
ขององค์พระศาสดา
ขององค์พระศาสดา
องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
บนยอดเขาคิชฌกูฏ
ทองไหลมาเทมา
บนยอดเขาคิชฌกูฏ
จังหวัดจันทบุรี
ดุจดังสายน้ำแม่พระคงคา
จังหวัดจันทบุรี
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไหลมาไม่ขาดสายลูกอนุโมท
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมดทุกข์หมด
นา
ชุ่มฉ่ำ
โศก
สาธุ
หมดโศก
หมดโรคหมดภัย
หมดโรคหมดภัย
ภัยอันตรายไม่มี
ภัยอันตรายไม่มี
ตลอดกาลนานเทิน
ตลอดกาลนานเทอญ
ต่อจากนี้อธิษฐานก้มหน้าอธิษฐาน
เลิก
หนึ่งนาที
ได้ออกจากอาคารธรรมสรคุณรอบ